นำคณะผู้ นะครับ มาร่วมอัญเชิญสมเด็จพระนเรศวรมหาราชมาประดิษฐานที่วัดกำแพงงามแห่งนี้ครับ ทางอำเภอ ขอกราบคุณท่านอย่างสูงนี้นะครับ ครับ ขอบคุณครับ
กล่าวคำ ฐานทั้งหมด แถว ตรง ว่าตามข้าพเจ้า อันอังคารสังขารของกูนี้ อันธพาลสังขารของกูนี้
บัดนี้ผ่าน400 ปีหามีไม่
บัดนี้ผ่าน400 ปีหามีไม่
ถึงกายกูตัวกูจะจากไป
ถึงกายกูตัวกูจะจากไป
วิญญาณไซยังอยู่คู่แผ่นดิน
วิญญาณไซยังอยู่คู่แผ่นดิน
ก็แผ่นดินผืนนี้หรือมิใช่
ก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่
ที่กูสู้กูไว้ให้ลูกหลาน
ที่กูสู้กูไว้ให้ลูกหลาน
บัดนี้หลานเหลนอยู่สุขมานาน
บัดนี้หลานเหลนอยู่สุขมานาน
ถึงปราดปรานยานยังอยู่คู่พวกมึง
ถึงปราดปรานยานยังอยู่คู่พวกมึง
กูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระ
กูสู้กู้แผ่นดินไว้ให้อิสระ
นำคนไทยสู่ชัยชนะไม่รู้สิ้น
นำคนไทยสู่ชัยชนะไม่รู้สิ้น
ถึงตัวตายรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน
ถึงตัวตายรักษาไว้ซึ่งแผ่นดิน
ปณิธาน นี้มิเลือนถึงสิ้นปราณ
ปณิธานนี้มิเลือนถึงสิ้นปราณ
แผ่นดินนี้ มีความศักดิ์สิทธิ์
แผ่นดินนี้มีความศักดิ์สิทธิ์
แม้แม่นผู้ใด คิดมุ่งร้ายต้องตายสิ้น
แม้แม่นผู้ใดคิดร้ายต้องตายสิ้น
เหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน
เหตุเพราะกูผู้กอบกู้กู้แผ่นดิน
ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนาน
ยังดูแลตราบสิ้นชั่วกาลนาน
กรุงศรีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือด
กรุงศรีเคยคลุกคลีด้วยสีเลือด
แผ่นดินเคยเดือดเลือดลมไหล
แผ่นดินเคยเดือดเลือดลมไหล
แต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทย
แต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทย
ถึงไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอง
ถึงไม่มีใครวิญญาณกูจะสู้เอง
ทั้งหมดตรง